จ้าเซลล์ออมเด้อจ้าคูโบต้าบ้านดุงจ้า อันนี้ลูกค้ากำลังเลือกจ้าว่าสิเอาคันใดเนาะจ้า แต่ว่าน่าจะเอาคันนี้ละจ้าเป็นรถปีหกสามได้ สองพันหกร้อยชั่วโมงจ้า ดาวรับรถอยู่ที่สี่หมื่นบาทเด้อจ้าคันนี้จ้า ยังบ่ปรับสภาพเลยจ้า เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันจ้าว่าลูกค้าจะจองคันใดเนาะจ้า เบอร์โทรเซลล์ออมกาศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สี่ สี่ สี่เด้อจ้า ขายรถอยู่คูโบต้าบ้านดุงเด้อจ้า จ้าลูกค้ามาเบิ่งรถเด้อจ้า มาจากศรีธาตุอุดรเฮานี่เนาะจ้า ก็เลยให้ช่างลองให้เบิ่งจ้า คันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดเด้อจ้า วางดาวรับรถอยู่สี่หมื่นบาทเด้อจ้า เป็นรถปีหกสามได้สองพันหกร้อยชั่วโมงจ้า ผ่อนได้หกปี อันนี้ลูกค้ามาเบิ่งรถกับเซลล์อ้อมเนาะจ้ากำลังเลือกว่าสิเอาคันใดจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยจ้า ถ้าแม่นลูกค้ากำลังหารถสิได้เห็นว่าอยู่คูโบต้าบ้านดุงนี่มีรถ มือสองพร้อมใช้งาน มาลองรถได้แล้วก็มีอยู่จริง ตรงปกนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์จ้านี่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดเด้อจ้า ตอนนี้ลูกค้ากำลังลอง คันแม่นลูกค้าสนใจกะเข้ามาเบิ่งได้จ้า มีให้เลือกหลายเลยจ้ะ สตาร์ทเบิ่งเครื่องแน่นจ้ะ ลูกค้าน่าจะเอาคันนี้ เสียงยังนุ่มอยู่เลยจ้ะ เข้ามาลองมาเลือกเบิ่งได้จ้า สี่สิบแรง ตอนนี้ก็สิมีดาว สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น แล้วแต่คันเนาะจ้ะ ราคาเงินสดก็สิเริ่มต้นอยู่ สี่แสน สี่แสนสอง สี่แสนสาม สี่แสนสี่ แล้วแต่คันจ้ะ มักรุ่นใดสไตล์ใดมาเลือกเบิ่งได้จ้า แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ รุ่นใหญ่รุ่น เอ็ม เฮาก็มีจ้ะ เอาไว้ดันแบบเขาลองอ้อยก็มี เดี๋ยวมาเบิ่งว่าลูกค้าสิตัดสินใจจองบ่เนาะจ้ะ แต่คิดว่าน่าจะจองจ้ะ เพราะว่าเป็น เป็นลูกค้าเก่าพามาแล้วก็ สิเอาไปเฮ็ดไร่มันจ้ะ อยู่ศรีธาตุอุดรเฮานี่จ้ะ รถนี้ยังบ่ได้ปรับสภาพเนาะจ้ะ ตอนนี้ช่างกำลังให้คำแนะนำลูกค้าอยู่จ้ะ
รถมันเอาไปจักปีละ
รถคันนี้เป็นเป็นปีหกสามจ้าแม่กะสิประมาณสามปีจ้ะกะสิเข้าปีนี้ปีที่สี่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ใช้งานจ้ะ เอาลองได้เลยจ้ะ
เอาลองลองเอาลูกลองลอง ไป
สนใจเข้ามาเบิ่งนำเซลล์ออมได้เด้อจ้าเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์หกสี่สี่สี่จ้ะ อยู่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรทางมาคำชะโนดเด้อจ้า เขามาเลือกเบิ่งได้จ้ารถก็สิมีปีหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าเนาะ มีให้เลือกหลายเลยจ้าแต่ละคันราคาบ่คือกันเนาะ จังมาเลือกเบิ่งนำอ้อมเด้อจ้า รถมี แต่สภาพเดิมๆเด้อจ้าคันแม่นจองแล้วทางร้านจั่งสิเอาปรับสภาพให้จ้า ยังบ่ออกช่วงนี้ก็สามารถโทรมาปรึกษาอ้อมได้เด้อจ้าการออกรถแบบใดราคาประมาณใดเซลล์อ้อมบอกแหน่ก็โทรมาได้จ้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์หกสี่สี่สี่เด้อจ้า จ้าแล้วลูกค้าก็เลือกคันนี้เด้อจ้า คันนี้เลยจ้าเป็นรถปีหกสามจ้า กะสิตรวจเช็คให้พร้อมใช้งาน ผ่านลูกค้าสิเอาพันห้าหรือพันหกจ้ะ พันห้าโอเคจ้ะลูกค้าเอาตัวรถใบดันแล้วก็พันหลังเอาเป็นพันห้าเด้อจ้ะโอเคจ้ะเดี๋ยวจะไปเฮ็ดเอกสารกับลูกค้าก่อนเด้อจ้า